สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ประธานเครือข่าย ทนายคลายทุกข์ เดชากิติวิทยานันท์ ทนายเดชาไม่หวั่นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์สวโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยการไม่โหวตรับ จนกลายเป็นเรื่องถูกฟ้องร้องหมิ่นประมาท ระบุในฐานะประชาชน มีสิทธิที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ บุคคลสาธารณะนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เปิดเผยว่าไม่ได้กังวลต่อการถูกฟ้องร้องประเด็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาสวต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ไม่โหวตรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีหลังมีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งสวที่จะฟ้องร้องเพราะตนเองในฐานะประชาชนมีสิทธิที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นบุคคลสาธารณะจึงไม่กังวลกับการดำเนินคดีเพราะที่ผ่านมาในคดีหมิ่นประมาทศาลฎีกามีการยกคำร้องเป็นจำนวนมากเพราะมองว่าเป็นเจตนาบริสุทธิ์ที่ประชาชนสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามหากสวจะเอาเป็นประเด็นสามารถแจ้งความเอาผิดกับประชาชนที่มีความผิดชัดเจนได้ โดยต้องมีหลักฐานชัดเจนและคำด่าดูถูกเหยียดหยามจะต้องเข้าข่ายหมิ่นประมาท ยืนยันว่า คำต่างๆที่ได้พูดในไลฟ์สดยังไม่เข้าข่าย เช่น ขยะ ขี้โกง หรือคำที่บอกว่าจงใจกลั่นแกล้งนายพิธาจริงหรือไม่ มองว่าการที่สวจงใจฟ้องนั้น เพื่อเป็นการปิดปากและทำให้สังคมเกิดความหวาดกลัวประกอบกับการให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าสวมีการใช้ถ้อยคำที่ดูถูกประชาชนเช่นคำว่าโง่ ผมจึงได้ถอดคำพูดการแถลงข่าวทั้งหมดและเตรียมจะฟ้องร้องสวที่ร่วมแถลงข่าวทั้งหมดเช่นกัน เขากล่าวว่าการที่สวจะฟ้องร้องชาวโซเชียลที่มีการคุกคามทางธุรกิจและครอบครัวมองว่าเหตุการณ์เหล่านี้อาจจะเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้มองว่าถูกรังแกเรื่องดังกล่าวควรจะต้องมีการตรวจสอบชัดเจนว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ซึ่งการฟ้องร้องประชาชนถือว่าเป็นการข่มขู่และสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่จะต้องเดินทางไปขึ้นศาลนอกภูมิลำเนาสุดท้ายอยากจะฝากไปถึงสวว่าให้นึกถึงประชาชนที่เสียภาษีเป็นเงินเดือนให้สวเสรียื่นฟ้องทนายเดชาทนายอั๋นบุรีรัมย์ที่ศาลอาญาตลิ่งชันนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภาสว มอบอำนาจทนายความเป็นโจทยื่นฟ้อง นายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายความเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นด้วยการโฆษณา หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ละเมิดเรียกค่าเสียหาย ตามฟ้องโจทก์สรุปว่าเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคม วันใดไม่ปรากฏชัด เวลากลางวันและกลางคืนต่อเนื่องกัน จำเลยจัดรายการผ่านสื่อออนไลน์ในลักษณะใส่ความหมิ่นประมาท โดยมีการบันทึกภาพเสียงและตัวอักษร และเผยแพร่สู่สื่อสาธารณะและระบบคอมพิวเตอร์ โดยประการที่จะทำให้นายเสรีโจทก์เสื่อมเสียชื่อเสียง ดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชังจากบุคคลที่สาม ศาลรับคำฟ้องไว้เป็นคดีหมายเลขดำที่ อ หนึ่งสามหนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีขณะเดียวกันนายเสรียังมอบอำนาจให้ทนายความยื่นฟ้องนายภัทรพงศ์สุภสร หรือทนายอั๋นบุรีรัมย์เป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นด้วยการโฆษณา หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ละเมิดเรียกค่าเสียหาย ตามฟ้อง โจทก์สรุปว่าเมื่อประมาณวันที่ เก้า กรกฎาคม เวลากลางวัน จำเลยกระทำการละเมิดต่อนายเสรีโจทก์ด้วยการดูหมิ่นใส่ความ หมิ่นประมาทต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภา โดยการแถลงข่าวด้วยข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงต่อสื่อมวลชน โดยมิได้เป็นการแสดงความเห็นหรือข้อความโดยสุจริต ศาลรับคำฟ้องไว้เป็นคดีหมายเลขดำที่ อ หนึ่งสามหนึ่งสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ